สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะเดินออกกำลังกายกันแต่เช้านะครับ โอ้โหนะครับ วันนี้นะฮะเรามีลิ้นจี่นะครับ ผม ของหวานของโปรดนะครับ ภาคเหนือของเรานะครับลิ้นจี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าลิ้นจี่อย่างนี้ก็อร่อยนะครับ ผม คนกินได้ช้างกินดีนะครับ ผมดูดิครับ หิวแล้วครับ ตอนนี้นะ หิวยัง ออส เราให้ไม่เยอะนะ อ่ะไปแบ่งกันกินบ้างอ้าปากลูก นี่ <laughs> นะครับผม อ่ะเนี่ยครับเราจะพาออสนะครับเดินออกกำลังกายกันนะฮะออสเอ้ย เอาไว้ให้พ่อกินบ้างลูกอ่าแบ่งๆกันกินนะลูก นี่นะครับผม อ่ะบนอ้าปาก อ้าปากหน่อยค่ะ โอ้โหนะครับ ลิ้นจี่อร่อยอร่อยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม ขอกินอีกแล้ว ขอกินอีกแล้วอาบาก แป๊บนึง แป๊บนึงลูก ไป ไปแล้วพอ พอพอ ไป ไปลงไหม ก็เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆเดินไปกินไปด้วยนะครับวันนี้ก็พาออสเดินออกกำลังกายกันนะครับผม นี่ฮะ ออสเป็นช้างที่ตัวใหญ่นะครับ โอเคครับเรามาเดินออกกำลังกายนะครับแล้วแล้วเราผม จะขี่บนหลังช้างดีกว่านะครับเพราะว่า ขี่ไปดีกว่านะครับระยะทางก็ไกลอยู่นะครับผม โอเคครับไปกันเลยครับ ดูครับสุดหล่อของพลายออสนะครับของเรานะครับผม ก็กินหญ้าอยู่นะครับก่อนที่เดินออกกำลังกายก็แวะกินข้างทางก่อนนะครับ เติมพลังงานหน่อยนี่ฮะมีสะบัด ให้ดินโคลนออกไปก่อนนะครับ นี่ฮะ อ่าหิวอีกแล้วนะครับผมอ่าหิวหน่อยบน อ่าปากไงลูก อ่าบนเอาดิ อ่าปากบน อ่าปากลูก เดี๋ยวเราจะเด็ดลิ้นจี่ให้นะครับ ให้ออสนะครับ นี่นะ อ่ะบนลูก อ้าปากหน่อยค่ะบนอ้าปากครับสุดหล่อ บน บนนะ ก็ กินได้อร่อยมากนะครับผม ลิ้นจี่ก็สวยครับบรรยากาศวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะพากันออกกำลังกายนะครับ นี่ฮะบรรยากาศที่ปางของเรานะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศ แต่เช้าวันนี้นะครับอากาศดีนะครับแดดก็ พระอาทิตย์เริ่มออกนะครับ กินได้กินดีนะครับ วันนี้เราไม่มีหญ้าให้เขาหอบนะครับผมหญ้าเราหมดแล้วออสกินหมดแล้วนะครับผม โอเคเราจะเดิน ออกกำลังกายกันด้วยกินหญ้าข้างทางไปด้วยนะครับผมอย่างนี้นะครับโอเคไปกันเลยครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้เราอยู่หลังช้างนะครับผม ดูดิครับ หาหญ้ากินข้างทางไปด้วยนะครับผม หิวครับ ออสบอกว่าข้างทางนี่หญ้าอร่อยนะครับผม หญ้าเพิ่งออกมาใหม่นะครับ สวยนะครับผมดูครับ กินได้กินดีครับผม โอเคครับมะม่วงสุกๆนะออสนะนี่นะก็ สุกมากเลยมีลายจุดด้วยนะครับ อ่ะกินได้ครับผม ดู มองบนนะ บนไหนค่ะออสบนไหน โอ้โหชูงวงอีกแล้วเหรอ กล้วยนะครับ นี่ บน ลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ เต็มงวง ออสไปกันเลยไป ไปกันเลยครับ <laughs> หิวนะครับหิว นี่ กินลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ ปลอดสารเคมีนะครับเราไม่ได้ อ่า ไม่ได้ใส่พ่นยาอะไรเลยนะครับดูครับไม่มีแมลงนะครับเม็ดสวยมาก ช้างก็กินได้นะครับคนก็กินดีครับ นี่ฮะ ไปออสเอ้ยไป ไปลูกไป เนี่ยครับก็อยู่ในระหว่างที่เราเดินทางกันอยู่นะครับ ก็มีกระออสนะฮะ นี่อร่อยมาก หมดแล้วครับ อ๊อดหมดแล้วนะ โอ้ ไม่ทันได้เห็นกินทั้งพวงเลย แต่ก็ยังมีอยู่ฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปเด็ดมาใหม่นะครับผมก็วันนี้เราก็พากันเดินออกกำลังกายนะครับ ก็สนุกไปด้วยนะกิน กินลิ้นจี่ไปด้วยนะครับก็อยู่บนหลังช้างนะครับตอนนี้นะครับทุกคนนะ ไปมอมแมมหน่อยนะครับออสเรา ไปเลยออสเอ้ยไป นี่ฮะก็เส้นทางที่เราเดินออกกำลังกายครับ โอ้โหนะ มีหิวด้วยฮะมีหิวครับ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่นะครับผม ในป่าจะมีเยอะนะครับเพิ่งออกมาใหม่ครับสวยๆนะครับ จะเขียวมากเลยนะครับ นี่ออสก็จะเด็ดกินนะฮะ ใช้งานหนีบด้วยนะครับ ไป นี่ฮะก็หักแล้วนะครับก็จะกินนะครับผมนี่ เรากินเก่งอยู่แล้วนะครับเรื่องกินไม่ต้องพูดถึงนะครับผม งานี่แบบมีประโยชน์มากเลยนะครับใช้งาเก่งนะครับ อ่ะบนหน่อย ลิ้นจี่มีอยู่นะ อ่ะลูก <laughs> ไปหมดแล้วหมดแล้วครับ สุดหล่อหมดแล้วนะ นี่ครับก็เดินทางกันต่อนะครับผมก็ระยะทางไกลอยู่นะครับ ราวๆประมาณ อ่า สองกิโลได้ครับผมนี่ฮะ ไปซิ่งๆหน่อยครับผมพี่ออส พี่ออสของเรานะครับ โยกหัวโยกหัวหน่อยนี่ฮะ ก็นี่หลังช้างของเรานะครับเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะครับ ฝุ่นเยอะเลยนะครับ ก็เล่นฝุ่นนะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ เช้านี้แดดก็ออกครับผมแห้งนะครับ เป็นฝุ่นแล้วครับผม นี่ฮะ บรรยากาศที่เราอยู่นะครับมีแต่ป่าเขาทั้งนั้นเลยนะครับผม วิวสวยนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับผม นี่มาดูหลังไพออสดีครับ ก็เวลาเรานั่งคออะไรจะนุ่มมากนะครับผมจะมีแต่เนื้อนะครับ ไม่มีกระดูกนะครับผม ต้นคอเราก็เหมือนคนเรานะครับผม ถ้านั่งแล้วก็ สบายมากครับผมนุ่มนวลนะครับ เพราะเราขนหัวนี่อาจจะไม่ค่อยจะมีเพราะเราผูกติดกับต้นไม้นะครับถูทุกวันนะครับ ร่วงทุกวันนะครับ สังเกตว่าช้างจะไม่ค่อยมี คนที่ผมนะครับเนื่องจากเราผูก ผูกกับต้นไม้นะครับ ไปกันเลยออดเอ้ย ไป นี่ครับก็ไปเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆออกกำลังกายเช้านี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับอากาศดีนะครับ ช้างก็ ต้องออกกำลังกายนะครับเพราะว่าช้างเราเดี๋ยวนี้นะครับ ก็อยู่กินนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้มีแหย่งไม่มีโชว์อะไร เราก็เลยเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้ช้างได้สุขภาพที่ดีนะครับ ร่างกายเขาจะได้สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่ากินอยู่กินอยู่กินนะครับ ขาเขาจะเสื่อมนะครับผม กำลังอาจจะไม่ค่อยจะมีฮะ การออกกำลังกายคือเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม นี่ฮะ กินครับกิน หญ้าขนนะครับผมหญ้า สวยนะครับแบบนี้ เป็นเหวนะครับโอ้โหสูงมากเลยนะ ดูออสเรา นี่ครับ มุมสูงนะครับวันนี้จะพา เอฟ ซี มาดูมุมสูงในการ กินของพลายออสนะครับผม กินเสร็จแล้วไปต่อออส อ่ะเรายังเดินวน ไม่ยังไม่ไม่จบเลยนะไปไม่มีนะลูกหมดแล้วไป โอ้โหขอกินนะครับผมไม่มีแล้ว ลิ้นจี่หมดแล้วลูกเอ้ย เอามาไม่ได้เอามาเยอะนะครับผม เอามาแบบพอกินนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะครับเราอยู่บนหลังช้างนะครับนี่ ดูดิ ออดยังขอกินอีกแล้วเหรอออด เอาอะเอาให้เขาหน่อย น้ำอ้อยนะนี่ ดู นี่รู้ว่ามีอีกนะครับผมนะ บนกวางบนกวาง กวาง โชว์ เอฟ ซี หน่อยกวางหน่อยเร็ว <laughs> ให้รางวัลเขาหน่อยนะครับเมื่อเขาทำตามเรานะครับ โอเคนะครับไปกันเลยนะครับออสหมดแล้วลูกไปเร็ว ไป ไปต่อ โอ้โหออกกำลังกายอยู่นะครับเพื่อสุขภาพของออสเรานะครับ เดี๋ยวแม่แป้นเราออกกำลังกายที่หลังนะครับผม ตอนนี้ให้ออสเราออกกำลังกายก่อนนะครับไปกันเลยนะครับ นี่ฮะฟังเสียงแมลงนี่ครับ ดูครับหากินอยู่ โอ้โหด้านล่างนะครับ ก็มีพลายหนึ่งนะครับนู่น งายาวนะครับ ไปแล้วนะฮะนี่ ไปก่อนเราแล้วครับโอ้โหมีต้นไม้สวยนะครับผมดูดิครับ โอ้โหเสียง แมลงนะครับโอ้โหเสียงดังมาก เห็นดอกไม้สวยไหมออสอ่ะบน โอ้โห อ่ะบนหน่อยบนหน่อย ดูต้นไม้สวยนะครับดู นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อ พื้นที่เอ่อสูงเนี่ยครับผม นี่เราจะเท่ากับต้นไม้เลยนะครับออสไปไม่มีลูกไป นี่ฮะ ต้นไม้สีแดงนะครับสวยงามมาก นี่ถนนที่เราเดินนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่นัสซอรี่แล้วนะครับก็จะมีช้างนะครับนี่ เป็นที่พักของช้าง สมัยก่อนจะเป็น ที่ ลูกช้างลูกน้อยหรือที่ฝึกฝึกช้างนะมาก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้เราไม่ใช่แล้วนะฮะก็จะมีช้างอยู่นะแสงพลอยนะครับ ที่ปล่อยช้างให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับที่นี่นะครับ ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำที่นี่นะครับ นี่ฮะแต่เราก็จะเดินทางไปต่อนะครับ เอาไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำด้วยนะครับ เส้นทางที่เราเดินนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านที่อาบน้ำช้างด้วยก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำนะครับเราวนกลับที่อาบน้ำก็ ทางผ่านพอดีก็อาบน้ำให้ป้าออสเลยนะครับแล้วก็กลับที่หลักนะครับ นี่ <laughs> กินหญ้านะครับ หญ้าสวยนะในป่าจะเยอะครับแบบนี้ครับ นี่เป็นของชอบของโปรดเลยนะครับ กินเก่งนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาดูมุมสูงด้วยนะครับดูฮะออสเรากินยังไงครับดูมีการม้วนหญ้านะครับจะได้หญ้าเยอะๆนะครับผมนี่นะครับ บนออสบนหน่อยบนหน่อย ชูหน่อยอ้าวกินแล้วเหรอ ไม่มีลูกอ้าววางทำไมอ่ะไม่มีไป ไปไหม <laughs> ไปกันเลยนะครับ นี่ครับก็ออกกำลังกายอยู่นะครับผมไปเดินกันต่อนะครับ โน่นไงครับจะเห็น สองเพื่อนซีนะครับกำลัง ออกกำลังกายกันอยู่นะบางทีก็บางเชือกก็ไปสายๆนะบางเชือกก็ไป เช้านะครับผมนี่นะ แต่ก็เดินนะครับเดินวนที่ปางนะครับเพื่อสุขภาพของช้างด้วยนะครับเป็นนุ่งหนิงครับแม่ แม่น้อยใหม่ของเรานะครับคู่ซีที่อยู่ด้วยกันตลอดนะฮะนี่ฮะ ก็จะออกกำลังกายด้วยด้วยกันนะครับผม ไฮออสเราไม่มีหญ้านะครับก็จะแวะข้างทางตลอดนะครับจะเห็นว่า นี่ฮะ กินนะครับผม นี่นะฮะไปต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณที่ช้างอาบน้ำแล้วนะครับตอนนี้นะ นี่นะครับด้านหน้าของเรานี่เองนะครับผม นี่นะครับก็มีเหล่าช้างนะครับอาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวนะครับ นี่พายหนึ่งครับอาบน้ำอยู่นะฮะ อ๋อเราก็ดื่มน้ำนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำสำหรับให้ช้างได้ดื่มได้กินกันนะครับ เชือกไหนผ่านก็ดื่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะ หิวน้ำก็ดื่มน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำที่หลังนะครับผมนี่นะครับพายหนึ่งก็อาบน้ำนะครับ นี่ก็เป็นมีนานะครับแล้วก็ เอ่อ ทองสานะครับ ช้างพังครับผมอายุก็ไล่เรียงสิบกว่าปีเองนะครับ พายหนึ่งงายาของเรานะครับก็อาบน้ำเช่นกันนะครับ นี่ฮะ ดูไปอ้อนลองอาบดื่มน้ำก่อนนะครับผม หิวน้ำมากๆเลยนะครับ เออ ก็หลายบ้องเลยนะครับเรียกเป็นบ้องนะครับในการดื่มน้ำของช้างนะครับผม ครับนี่ฮะ กินอยู่นะครับผม สองสาเมื่ออาบน้ำเสร็จก็นู่นนะครับไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ นู่นมีนานะครับโอ้โหมีนาทักทายสุดหล่อนะครับ โอ้ออสก็ทักทายเราด้วยไม่มีออสได้ไม่มีรางวัลให้แล้วลูก ไปอาบน้ำไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาช้างไปอาบน้ำกันนะครับผม ไปเลยครับ โอเคนะครับนี่นะเราก็ได้เวลาที่จะต้องอาบน้ำให้สุดหล่อของเราไพออสนะครับผมนี่มีนาครับแล้วก็ พายหนึ่งก็อาบน้ำฝั่งนู้นนะ ยอดดิดินี่ฮะสุดหล่อเราพร้อมให้เราอาบแล้วนะครับ แหมคุณพ่อเราจะถ่ายทำไมลีลาจังนะครับผม โอเคไปกันเลยนะครับ โอ้ครับตอนนี้เราก็อาบน้ำก่อนนะฮะ นี่พ่นสายยางโอ้โหน้ำแรงมาก นี่ฮะ นี่ฮะสุดหล่อของเรานะครับอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับออนมาแล้วมา อาบน้ำแล้วนะครับผมนี่นะครับก็ การออกกำลังกายเราวันนี้นะครับก็ได้เวลาที่ ไปกินหญ้าต่อนะครับนี่แหละชีวิตประจำวันของพลายอ๊อดนะครับผม ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ นี่นะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็ ออกกำลังกายนะครับมากด โอ้จริงๆมี บน งบน บนงบนสูง งบน สูงเออน่ะ โอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ